วางแผนได้เลยว่าปีห้าเจ็ดทำอะไรห้าแปดทำอะไรห้าเก้าทำอะไรใช่ไหมสี่ปีใช่ไหมแต่นี่มันให้มาปีเดียว ห้าสิบล้าน ปีต่อปีหน้าจะได้เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมนะครับ
หมายถึงว่าทำอะไรนะพี่
สภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำลำพะเพิงเราขณะนี้มีอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเป็นปริมาณน้ำก็ สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราได้กำหนดแผนเอาไว้นะครับ เอ่อเราคาดการณ์ว่า